มันลามมาไฟเลี้ยงนะครับ เพราะว่าจุดด้านล่างมันขาดมันช็อต เราไม่เห็นนะครับ เพราะว่าเปิดครั้งแรกมันใช้งานได้ แต่พอเอาไปใช้งานจริง ดับหมดเลยนะครับ ไฟเลี้ยง คลิปนี้มาดูอาการเสียนะครับของ mppt ตัวนี้นะครับ mppt ตัวนี้นะครับ ก็คือตัวนี้รับได้ สองร้อยสามสิบโวลต์นะครับ อาการเสียที่ลูกค้าส่งมานะครับ ก็คือลูกค้าบอกว่าจิ้งจกเข้าด้านล่างนะครับ นี่รอยจิ้งจกเข้านะครับ ลายเกือบหลุดเลยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ เป็นช่วงไฟสูง เป็นช่วงไอ้ MOSFET นะครับ ฝั่งนี้จะเป็น MOSFET ฝั่งนี้จะเป็นไดโอด หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ตัวนี้กระแส หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์นะครับ ผมใช้จริงอยู่ หนึ่งร้อย แอมป์นะครับ อาการ ที่ตรวจเช็คนะครับ เริ่มแรกนะครับ ก็จะมี เฟสตัวนี้เสียนะครับ ก็คือตัวที่ใกล้กับ ที่จิ้งจกเข้านะครับ ตัวนี้เสีย เปลี่ยนตัวนี้แล้วก็มาดูนะครับ opto ก็เพี้ยนๆนะครับ ก็เลยเปลี่ยนแล้วก็มี Zener ตัวนี้ด้วยนะครับ Zener สิบห้าโวลต์ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็ แล้วมันจะมี อีกตัวหนึ่งที่ไปอยู่ด้านล่างหม้อแปลงนะครับ ก็คือลายทองแดงที่ออกจาก ตัวนี้มาเข้า ไดโอดตัวนี้นะครับ เพื่อไปเลี้ยง opto ตัวนี้นะครับ ลายตัวนี้มันขาดนะครับ มันขาดอยู่ด้านในหม้อแปลงนะครับ ก็เลยต้องถอดหม้อแปลงออกมา แล้วหม้อแปลงมันแคบนะครับ หม้อแปลงมันแคบ ผมไม่สามารถบัดกรีด้านล่างได้ ผมก็เลยย้าย มาต่อเข้า ไดโอดเลยนะครับ ปกติลายมันจะวิ่งใต้หม้อแปลงนะครับ แต่ลายมันขาดอยู่ใต้หม้อแปลง ผมก็เลยใช้วิธีโยงขา เข้ามาจุดนี้เลยนะครับ ตัวนี้ซ่อมอยู่สองครั้งนะครับ เพราะว่าตอนแรกเราไม่เห็น เพราะว่าเปลี่ยน opto เปลี่ยน Zener แล้วก็เปลี่ยนเฟส ใช้งานได้นะครับ ใช้งานได้ แป๊บเดียว ทีนี้ดับหมดเลยนะครับ ทีนี้มันลามมา <coughs> เพราะว่าไม่เห็นลายตรงนี้นะครับ มันลามมาไฟเลี้ยงนะครับ เพราะว่าจุดด้านล่างมันขาด มันช็อต เราไม่เห็นนะครับ เพราะว่าเปิดครั้งแรกมันใช้งานได้ แต่พอเอาไปใช้งานจริง ดับหมดเลยนะครับ ไฟเลี้ยงเสียเลยนะครับ ทีนี้ก็เลยต้องมาแกะดูหม้อแปลงว่า มันมีปัญหาอะไรนะครับ แกะดูก็เห็น เลยนะครับ ว่าข้างในมัน มีปัญหา ตัวนี้นะครับ หลักการทำงานคล้ายกับ ดี ซี to ดี ซี นะครับ หลักการคล้ายหลักการคล้าย ดี ซี to ดี ซี ก็คือสามารถต่อ แผงโซล่าได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะทดสอบให้ดูผมใช้ switching ในการทดสอบนะครับ สามารถต่อโซล่าได้เลย อันนี้ผมต่อฝั่งโซล่านะครับ อันนี้เป็นฝั่งแบตเตอรี่ โซล่าป้อนเข้าไป หกสิบแปด โวลต์นะครับ ตอนนี้รีเลย์ทำงานแล้วนะครับ ไฟ output เราตั้งไว้ ห้าสิบห้า โวลต์นะครับ ก็คือ input หกสิบแปด โวลต์ output มันจะเหลือ ห้าสิบห้า โวลต์ เท่ากับเราที่เราตั้งไว้นะครับ ก็สรุปอาการเสียก็คือเฟส opto แล้วก็ชุดไฟเลี้ยง ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ